ฮัลโหล
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะ
ค่ะเป็นไดแม่ว่างอยู่บ่ตอนนี้
ว่างค่ะว่างจ้ะ
ค่ะคันว่างกะ ขอแนวทางเนี่ยค่ะ
อืม จ้ะ
ค่ะ งวดวันที่หนึ่ง
เอ๊ะ
วันที่หนึ่งกุมภาเนาะแม่
จ้ะ
สองห้า หกเจ็ดค่ะ แนวทางของคุณแม่ร้อยเอ็ดค่ะ
จ้ะ
แม่ร้อยเอ็ด
เนาะมันเป็นเก้าหนึ่งเนาะมันออกหกหนึ่งเนาะ
ค่ะ
วิ่งเก้าโอ้ยเสียดายใช่ว่าแม่ก็ไปได้แม่ไปหลงว่าโอ้ยเก้ามันสิเป็นหกของแม่อีหลี
แม่นอยู่ค่ะ แต่ว่าเก้าก็ถือคือเก่านั่นล่ะค่ะแม่
อืมกับเก้ากับเขาอยู่เนาะเลขวิ่งเนาะ
ค่ะ เขาคือเก่า
จ้ะงวดนี้ก็เขาอีกแน่ๆล่ะเส้นน้อยเลขวิ่ง
ค่ะ เลขเลขวิ่งคุณแม่นั่นบ่ค่อยผิดปานใดดอก ค่ะ เอา
เรียบร้อยแล้วไป
เรียบร้อยแล้วค่ะแม่พร้อมแล้ว
เลขวิ่งเด้อ
ค่ะ
วิ่งเจ็ดกับแปดจ้ะ
วิ่งเจ็ดกับแปด ตัวใดเด่นแม่
เขาก็ว่าเด่นแปดเด่นแปดน้ำเขาก่อนแต่ว่าแม่มาเก็ดเด้
บ่เอา
แม่ว่าแปดบ่มาเก็ดมาเลยเที่ยวนี้
จังได้กับตัวใดตัวหนึ่งเนาะแม่
แต่ว่าเอาแปดไว้ก่อนไว้แปดเป็นหลักไว้ก่อน
อ๋อ ค่ะ
จ้ะแต่อันเลขวิ่งมันจะมีอยู่สามตัวงวดก่อนเจ็ดแปดเก้าใช่ไหมมันมาด้วยกันสักที่ละ
ค่ะ
แต่ไม่ตกให้ไม่เด่นให้เจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปด
มันมีหลักเจ็ดหลักแปดหลักเก้าเนาะเมื่อกี้เนาะ
ค่ะ
งวดนี้หกเจ็ดแปด
มีหกมีหกนำบ่แม่
เด่นแต่ให้เด่นเจ็ดกับแปด
อ๋อ มีหกนำเนาะแม่เนาะ
จับคู่ค่ะจับคู่
ค่ะ
วิ่งเจ็ดกับแปดจับคู่ค่ะหกหนึ่งหกสอง
หกสอง
หกสามหกสองหกสามหกสี่
หกสาม หกสี่ เฮ็ดแถวแล้วจักโตแม่
แถวละสามคือเก่า
ค่ะ เอาบาดนี้
เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ค่ะ
เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่
แปดสองแปดสามแปดสี่ค่ะ
แปดสอง แปดสาม แปดสี่
นี่เขาก็ว่าเด่นแปดเนาะวิ่งแปดมา
ค่ะ
แม่เฮ็ดแต่แต่มือแรกพุ่นละ
ค่ะ ตามกระแสเนาะแม่เนาะ
จ้ามันว่าตรงกันกับเขาเนาะ
ค่ะ
ถ้าก็ตรงกันกับเขาว่านี่จับเด่น
จับเด่น
ให้วงไปเลยแปดสองแปดสาม
ตัวใดแม่ แปดสอง แปดสาม
เจ็ดสองเจ็ดสาม
เจ็ดสอง เจ็ดสาม
แล้วก็แปดสี่ตัวหนึ่ง
แปดสี่แถมเนาะแม่
จ้ะ
หาหาง
แปดสี่ตัวหนึ่งจ้ะ เลขกระแสมันมาแปดแห้งถ้าแปดบ่มาในงวดนี้แม่ว่าเจ็ดมาแน่นอนคือเจ็ดสองกับเจ็ดสาม
ค่ะ เจ็ดสองเจ็ดสาม
เลขคือเขาก็เขา เขาว่าเดี๋ยวนี้เนาะได้ยินข่าวเขามาว่า เขาซื้อแปดแล้วเด้ว่าให้ออกแค่ตัวมันสิแม่นที่จริงซั่นไว้ให้พิสูจน์กันเนาะงวดนี้
ค่ะ ค่ะ
เขาว่าสิไม่แปดมาบ่แปดมานี่แม่ประกันว่าเจ็ดมาแน่นอนเลยลูก
ค่ะ
นี่บ่ดีเจ็ดสองตัวเดียว
งามนี่เนาะแม่เนาะ
จ้ะมาเจ็ดสอง
ค่ะ
สามตัวเอาเจ็ดน้อย
ค่ะ เอาสามตัวแม่ว่ามาเลย
แปดเจ็ดสองค่ะ
แปดเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสอง
เก้า เจ็ดสอง
แปด แปดสอง
แปดแปดสอง
แปดแปดสอง
แปดแปดสองค่ะ
เก้าแปดสองค่ะ
เก้าแปดสอง
ให้แค่สองตัวนี้สามตัวนี้
ค่ะ
เด่นแปดกับเก้าหลักร้อย
เด่นแปดกับเก้าหลักร้อย ค่ะ
จ้ะ เลขสิติดล็อกบอคือเขาว่าบอ เลขมันแปดแต่เลขว่ามากกับแปดเจ็ดสองทันทีนี่ตัวหนึ่งตัวให้ลองไว้ถ้าซื้อแปดก็ได้ไปซื้อเจ็ด เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ออกอยู่นี่เลย
ค่ะ เจ็ดสอง เจ็ดสามเจ็ด
รับประกันหกเจ็ดแปดมาตัวหนึ่งแน่นอนนี่คือเป็นเลขสูตรของเลขวิ่งแต่ประเด็นที่สุดคือเจ็ดกับแปดเท่านั้น
ค่ะ หก
พิสูจน์กันเนาะงวดนี้แต่ว่างวดนี้ก็เจ็ดของของคือว่าหันล่ะแม่น้อยแม่ก็มั่นใจแต่ว่าสิเป็นตัวใด
ค่ะ
เจ็ดมันบ่ของบ่ค่าคืองวดว่าหันมันเป็นเป็นหกหนึ่งซะแต่ว่าเก่า หกไอ้เจ็ดแปดเก้าของเจ้าของสูตรนี่มันบัดบ่มานำกันในความแม่บ่มักนั่นน่ะ
ค่ะ
มันมันออกเจ็ดเก้าเนาะ
ค่ะหกกับเก้าตัวเดียวกันแม่
มันโดนๆมันนำกันที่นึง วันนี้หกเจ็ดแปดเด่นที่สุดคือเจ็ดกับแปด มันบ่มานำกันดอกแม่คิดว่าเจ็ดแปดก็บ่แม่นหกแปดก็บ่แม่นมันสิแม่นบ่แต่เนี่ยแต่ของมันมาแบบนี้
เนาะ จังหวะ
สูตรหกเจ็ดแปดมาหนึ่งตัวไม่ค่อยพลาดเป็นหลักสิบหลักหน่วยสองสามสี่ โดนๆกับพลาดที่จะว่ากับเขาดีอยู่นี่ วันนี้สิเป็นยังไงพิสูจน์กันเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวซี่หันได้ฟังแล้วก็ หันหาซื้อแปดบ่ได้ไปซื้อเจ็ดเด้อค่ะเด้อลองเบิ่งแม่เรกัน
ค่ะ ค่ะ
อืม ให้ความมันคิดเห็นแล้วก็ให้วิเคราะห์ให้เบิ่งนี่ล่ะ อันมักก็ซื้อตามบ่มักเขาก็ผ่านซะ
ค่ะ
อ่า
อันนี้
มีแค่นั้นล่ะเตี้ยน้อย
ค่ะก็ให้แนวทาง มาเบิงเนาะค่ะให้แนวทางมาเบิงใส่กันเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะว่าเป็นยังไงจังใดก็วิเคราะห์กันเบิ่งงวดนี้สิเป็นยังไง
ค่ะ
บัดนี้ลองมาฟังเด้อว่าหาเลขฝันเตี้ยน้อยเอ้ย แม่ฝันคักแม่ก็ว่าสิโทรหาเซียนน้อยหลายเที่ยคือจังบ่รับนี่ล่ะ
แม่ได้โทรมาบ่
บัดนี้ฝันว่าคนนี้ฝันเห็นลูกสาวคนนี้มายืนไห้ใส่งวดนั้นมันออกเก้าหนึ่งโควิดปีหกสองคันเลขบ่พลาดงวดนี้คือเก้าหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
นั่งเลยแล้วว่าแม่เก้าหนึ่งมันสิเป็นหกหนึ่งได้แม่ได้ ลองว่าหกหนึ่งมันออกหกหนึ่งอีหลีนะลูก
<laughs> แม่นอยู่แม่หกกับเก้าตัวเดียวกัน
แม่ก็เลยแม่ก็เลยได้ร้อยกว่าบาทก็ใส่มันแม่ตาย
โอ้ยเนาะ
ไปเล่นหลายนั่นน่ะเออก็เลยมาได้ขึ้นขึ้นเนี่ยจังน้อยลูกเอ้ย
ค่ะ โอ้ยหกหนึ่งมันบ่น่าสิออกเลยเนาะแม่เนาะ
วันนี้ก็ จ้า วันนี้เด้อแม่โอนให้เฮ็ดให้ไปให้รอบความฝันซะก่อนน่ะฝันบ่ได้ก็สิมันลงให้เสียน้อยนี่ล่ะเลขฝันกับแม่นสิเอา
ค่ะ
สิเอาม้วนนี่ล่ะไปเสี่ยงว่ามันฝันมันสิออกบ่
ค่ะ
ฝันดีจังไดเดี๋ยวสิสิลงอีกเป็นโค้งสุดท้ายเนาะเสียน้อยเนาะ
เดี๋ยว ค่ะใกล้ๆมื้อเลขออกเนาะแม่เนาะ
จ้าจะจักสองสามมื้อก่อนมื้อเลขออกจักสามมื้อสี่มื้อเนาะ
ค่ะ ให้แม่ฝันก่อนฝันเสี่ยงเบิ่งก่อน
ให้ ให้ เอฟ ซี มีโชคมีชัยเด้อได้โชคได้ลาภทุกทุกคนเด้อแต่ฟังคลิปนี้แล้วหันกะหันมักก็ให้ไปซื้อหันบ่มักก็ผ่านไปซะก่อนพิจารณาให้ดีการซื้อหวยซุมื้อนี่มันซื้อยากยากเด้อ
ค่ะ แม่นค่ะ
ยากมันมันมาดังใส่ กับอาจารย์นั่นล่ะมันก็เลยเป็นเฮาซื้อยากเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ งวดใดก็ยากเบิดมันไปตรงกับของเพิ่น
ที่จริงหันหันเพิ่นนี่เว้าเว้ากันเกินไปมันก็สิพอฟังแน่มันก็เพ็ดโพดเพ็ดเหลือ แง่ว่านั่น มันก็เลยให้เฮาซื้อเลขยากเลยสั่นสะเทือนไปทั่วประเทศเลย
แม่น แม่นค่ะ
อืมแค่นั้นแหละเด้อขอให้ได้โชคได้ชัยได้ เอฟ ซี เด้อแม่อวยพรให้จ้า
ค่ะ ขอโชคดีเนาะค่ะแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ เอา
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะ
จ้ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็แนวทางของคุณแม่ร้อยเอ็ดเนาะค่ะ ส่วนเลขวิ่งของคุณแม่งวดวังหันค่ะ เข้าที่เก้าเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าที่เก้าเลขวิ่งเพิ่นนี่ เด่นมาสามตัวเนาะค่ะ เด่นมีอยู่เจ็ดมีแปดมีหกค่ะ แต่ส่วนหกเพิ่นว่า บ่เอาดอกว่าสั่นค่ะ เอาไว้ทั้งหลัง ส่วนตัวเด่นมากๆเนี่ยคือเจ็ดกับแปดค่ะ ถ้าแปดบ่มานี่เจ็ดสิมาทันทีเพิ่นวาจั่งซี้ค่ะ คุณแม่ร้อยเอ็ดก็ได้ แต่ความมั่นใจของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็ฟันให้ห้าหางค่ะ ก็มีเจ็ดสองเจ็ดสามแปดสองแปดสามแล้วก็แถมอีกตัวหนึ่งค่ะแปดสี่ค่ะ เอา เลขทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็มีอยู่เก้าหางนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ เก้าหางของคุณแม่เนาะค่ะ บางงวดนี่แตกทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะเออแอดก็ลืมไปเนาะค่ะ ของคุณแม่ร้อยเอ็ดนี่ บนล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปได้บนล่างค่ะเพราะว่าเพิ่นให้มาแบบนี้ เพิ่นบ่เน้นไปทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าเพิ่นว่า ไปบนไปล่างเลยค่ะ ส่วนสามโตเพิ่นค่ะเพิ่นกับให้มาสี่หางค่ะ แปดเจ็ดสองเก้าเจ็ดสอง แปดแปดสองเก้าแปดสองค่ะ ค่ะเพิ่นมั่นใจว่าเลขหลักร้อย จะมาแปดกับเก้าค่ะ แปดกับเก้าเท่านั้นคันเก้าว่ามาแปดก็ต้องมาแน่นอนเพิ่นวางสิเนาะค่ะหลักร้อยค่ะ เอาให้ เอฟ ซี ลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่กะก็คือแนวทางเนาะค่ะ ให้เป็นแนวทางเท่านั้นให้ เอฟ ซี ลองไปพิจารณาเบิ่งค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะ จากคุณแม่ร้อยเอ็ดเอาคันผู้ใดชอบคลิปนี้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อค่ะ ฝาก ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อจะไม่ได้พลาดกับคลิปใหม่ๆเด็ดๆจากทางช่องค่ะ ค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เสี้ยน้อยก็จะขอจบคลิปเท่านี้เด้อค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าโค้งสุดท้ายของคุณแม่ร้อยเอ็ดคันเพิ่นฝันดี เพิ่นก็จะมาให้ลงอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะตัวฟันตัวเน้นของเพิ่น อีกให้มีหน่อยตัวลงกว่าเก่าเห็นไหมค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เสี้ยน้อยก็ ขอจบคลิปเท่านี้เด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย ขอให้ทุกๆคนโชคดีกับแนวทางของคุณแม่ร้อยเอ็ดไปนำกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ